ให้เราปลอดภัยจากการติดเชื้อโควิดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ทำง่ายๆนะครับผู้ขับขี่นะครับโดยเฉพาะขนส่งสาธารณะนะครับโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ1ต้องสวมหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยเวลาพูดคุยหรือเวลาที่ต้องอยู่กับผู้โดยสารนะครับพก เจลแอลกอฮอล์ติดตัวอยู่เสมอนะครับเพื่อที่เวลาที่เรา ก็เรียกว่าให้บริการนะครับหรือไปจับสิ่งของต่างๆนะครับที่อาจจะมีคนอื่น จับมาก่อนหน้านั้นเช็ดแอลกอฮอล์สักนิดหนึ่งนะครับก็จะลดความเสี่ยง ลงไปได้นะครับรวมถึงสุดท้ายนะครับต้องเตรียมความพร้อมให้กับผู้โดยสารด้วยนะครับก็ต้องมีผ้าทำความสะอาดเช็ดทำความสะอาดนะครับง่ายๆผสมเดตตอลนะครับหรือผสมแอลกอฮอล์นิดนึงก็ได้นะครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาดบริเวณเบาะบริเวณที่จับแฮนด์บ่อยๆนะครับเพื่อจะลดความเสี่ยงนะครับลดปริมาณเชื้อถ้าเกิดมีก็จะได้ลดความเสี่ยงลงนะครับ